ทำงานได้คล่องขึ้น แล้วก็เป็นระบบมากขึ้นนะครับ ร่างกายของเราเขาจะจดจำการทำงานของเรานะครับ ทำให้เราทำงานได้ด้วยความสนุกสนาน แล้วก็ร่างกายของเราก็จะผ่อนคลายสบายๆ
โอ้ถอยหลังนิดนึง เออ
ขาเราอยู่ที่การเหวี่ยงที่เราถนัดแบบไหน อาจจะไปข้างหน้าไปข้างหลังแล้วแต่ว่าเราเราอยู่ใกล้ไกลกับต้นไม้แค่ไหนนะครับ อย่างเช่นเมื่อสักครู่อยู่นี้มันจะไม่ค่อยถนัดเขาจะถอนมาแบบนี้แล้วก็เหวี่ยง แบบนี้ครับ ก็จะเป็นฐานให้เราค้ำความแข็งแกร่งแข็งแรงนี้ได้ด้วยครับ ผมก็ตั้งจะถอยนิดนึง จะเหวี่ยงให้ถนัดนะครับ
วันนี้นะคะป้าป้ามีถุงมือมาแค่ข้างเดียวนะคะ ดูสิ
จริงๆต้องใช้สองสองถุงนะครับ เพราะว่าเพื่อไม่ให้บริเวณนี้ของเรานะครับ ถ้าเกิดเรากำ จับไม่มั่นนะครับ มันจะพองได้ แต่เวลาที่พี่ซอนมาพี่ซอนก็ลืม หนึ่งข้างได้มาข้างเดียว ต้องจับให้มั่นนะครับ เพื่อรักษาบริเวณนี้ไว้
นี่ ป้าป้าคะฝากอะไรเพื่อนๆหน่อยได้ไหมคะ
ช่วยกดติดตามช่องซอนซินด้าไลฟ์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe สั่นกระดิ่งให้ซินด้าและป๊าป๊าด้วยนะครับ